สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่มื้อนี้มาอัปเดตทุเรียนหลังบ้านครับ บ่ได้อัปเดตพี่น้องเบิ่งว่าพี่น้องถามมาว่ายังอยู่ดีหรือยังอยู่ครับพี่น้อง ปีนี้ก็ยังอยู่ครับเป็นดินหินครับ ดินลูกรังครับ ตอนนี้ก็ปีนี้ก็คือสิ ได้ซิมอยู่ครับนี่เบิ่งครับ กำลังขึ้นเกล็ดครับพี่น้องนี่ กำลังขึ้นเกล็ด กำลังเอิ้นว่าขึ้นเกล็ดและพลิกลูกครับเป็นดินหินครับ ดินลูกรังหลังจากหางแย่ใหม่เข้ากับยุดน้ำมา เข้ากับมะคอยขึ้นน้ำครับตอนนี้ก็ขึ้นเป็น ถ้ารุ่นนี้ให้เป็น15 นาทีครับ เป็นดินหินนะครับบ่ได้ให้คืออยู่ดินแดงครับพี่น้องให้ทุกมือครับ15 นาทีครับทุกมือ15 นาทีครับทุกมือเป้าหมายกะ กิ่งละลูกครับปีนี้ มันเป็นทุเรียนใหม่ครับทุเรียนสาว เป้าหมายก็กิ่งละลูกครับ นี่ครับ กิ่งละลูก ตัวนี้กะ อยู่ประมาณ3 ปีกว่า4 ปีครับพี่น้อง นี่ละ กิ่งละลูกครับเป้าหมายกิ่งละลูก ตัวนี้ปลูกคู่เลยครับพี่น้องต้นคู่กะ ปลูก กะติดลูกอยู่นี่ครับกำลังขึ้นเกล็ดคือกัน ต้นนี้มันบ่สมบูรณ์แห้งครับกะติประมาณลูก1 หรือ 2 ลูกก็พอครับ เป้าหมายก็คือกิ่งละลูกครับ ปีแรก เดี๋ยวเสียเบิ้งอีกต้นหนึ่งครับต้นนี้ก็ติดลูกคือกันครับต้นแห้ง3 ปีกว่าครับ นี่ครับ ต้นนี้ลูกใหญ่แหละครับพี่น้อง เขาเอิ้นว่า ก้นกวดโคกแหละครับนี่ครับ ลูกใหญ่แหละครับบานที่เหลือกายังเป็นติดอยู่ครับนี่ลูกหนึ่งข้างบนนี่ก็สิลูกหนึ่งครับต้นนี่ก็สิมีอยู่ หา กิ่งครับเดี๋ยวกิ่งละลูกครับพี่น้องเป้าหมายก็คือกิ่งละลูก ทุเรียนสาวครับ ลองเบิ่งครับว่าสิอยู่บ่ที่กิ่งต้นนี้ยังอายุหน่อยเลยครับแต่ว่ามันเป็นดอกก็เลยเอาไว้ บ่ต้องเอาหลายครับกิ่งละลูกครับตัวนี้ก็ เขาเอิ้นว่า ตัวนี้เดือนกว่าเลยนะครับมันเป็นกร บางกับรุ่นนี้กระทาน้องมันครับรุ่นน้องแต่ว่ามันอยู่คนละกิ่งอยู่ครับพี่น้อง อยู่คนละกิ่งอยู่ นี่ครับขึ้นเกล็ดกิ่งนี่ก็สิเอาหน่วยเดียวครับ จากนั้นพลิกลูกงอๆเอาออกเลยครับจงไว้แบบนี้ครับ แหมเลียลูกเดียวพ่อครับ ว่าทุเรียนสาว นี่ครับถ้ามันเป็นลักษณะแบบนี้มันมีอยู่สองนะครับพี่น้องเห็นบ่ นี่ ตัวนี้สีสมบูรณ์ครับ ครับแบบนี้เข้ามาต้องไปสนใจครับเอาลูกนี้ครับลูกนี้ปิดทิ่มเลยครับนี่ พ่อครับ ถ้ามันเริ่มงอครับมันเอาไว้กับบ่สมบูรณ์หรอกครับเพราะว่า เฮาบ่ต้องการหลาย เพราะว่าทุเรียนมันน้อย สาว เอาไว้ลูกเดียวพอครับ คือตัวนี้ก็เห็นบ่ครับ มันสิเริ่มสิงอเลยครับพี่น้อง บิดเอาเลยนี่ นี่ครับ อีกอาทิตย์หนึ่งนี่ก็สิเหลืออยู่ประมาณสองครับ นี่ เอาไว้แค่นี้ครับพอ นี่ตัวนี้ก็ที่แรกก็แต่งออกจ่งไว้สอง ตอนนี้ก็เหลืออยู่ลูกหนึ่งครับ กิ่งละลูกพอครับ แล้วก็สิบ่แพ้ใบอ่อนนำครับ ถ้าไว้กิ่งหนึ่งสองหน่วยสามหน่วยนี่บ่อยู่ครับพี่น้อง ตั้งแต่ทุเรียนเฮามันบ่ได้ต้นใหญ่ครับพี่น้อง นี่คือเป้าหมายก็กิ่งละลูกครับ นี่ครับ ทุเรียนสาว เป็นดินหินครับ ให้น้ำทุกวันครับ นี่แหละการให้น้ำมันแตกต่างกันครับพี่น้อง ว่าดินหินเฮาก็จะให้คู่มื้อ ทุกวัน ทุกวัน 15 นาทีครับ หลังจากขึ้นเกล็ดมาครับ เพราะว่าเฮาสิไปให้คือดินม้วนอื่นก็บ่ได้ครับ มันแห้งครับ นี่ครับ มันแห้ง ก็ใส่ 824 ไปครับ ตัวนี้ นี่มันแห้ง ดินมันแห้งเร็วครับ ดินหินว่าง่ายๆครับ ลูกรังน่ะมันสิแห้งเร็วกว่าดินทั่วไปครับ การปรับใส่กะอยู่นำเฮาปรับใส่น้ำเอาครับ เฮาเบิ่งว่า ถ้าไปให้เว้นมื้อก็แห้งแฮงครับ สำหรับนี่มันกำลังพลิกลูกนี่ครับ ตัวนี้ก็ฉีดพวกกอแก้วคือเก่าครับ แคลเซียมโบรอนครับพี่น้อง ปีนี้ก็สิได้ซิมอยู่หรอกครับ ดินหิน หัวสิอยู่จักลูกครับ ต้นนี้ก็สิมีอยู่จักกิ่งครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดกิ่งครับ เจ็ดแปดกิ่งครับ ว่ามันสิอยู่จักลูกครับ เดี๋ยวมันใหญ่ขึ้นมา มันก็จั่งมาแต่งอีกเทื่อหนึ่งครับ ให้มันใหญ่ท่อไข่ไก่ครับ ไข่นกกระทาก่อน ไข่นกกระทาก็เริ่มแต่งครับพี่น้อง ถ้าลูกได้มันงอขนาดนี้ก็บิดออกเลยเด้ครับพี่น้อง บ่ได้เอาไว้เลย นี่ครับ นี่เบิ่งทรงมันแล้ว นี่ครับ บ่แต่งกิ่งนี่เฮาสิเอาอยู่ลูกเดียวครับ นี่คือว่าจั่งซี้ครับ มันสิมีหน่วยงาม หน่วยบ่งามแม่นบ่ครับ นี่ ตัวนี้งอ เอาออกเลยครับ นี่เขาแต่งเผื่อไว้อยู่แล้วนี่ครับ กิ่งนี่บ่แห้งกับหน่วยหนึ่งครับ ตอนนี้มันมีอยู่ คอยบิดออกครับ มันบ่ยาก เอาไว้แล้วก็งอที่เพิ่นครับ ทุเรียนเฮาบ่ได้ต้นใหญ่ สมบูรณ์ครับ เฮาก็แต่งเอาครับ แบบนี้แหละ ทุเรียนเล็ก ทุเรียนสาวครับ ติดกิ่งละลูกนี่ก็ถือว่า ปีแรกนี่คือว่าสมบูรณ์เลยครับพี่น้อง บ่ต้องเอาวางกิ่งหนึ่งสองลูกสามลูกครับ กิ่งละลูกก็พอครับ ทุเรียนเฮาก็สิได้บ่โทรม ก็สิสมบูรณ์โตไวครับพี่น้อง นี่คือกิ่งสิหลายๆครับ ผลสุดท้ายก็สิเอาลูกหนึ่งครับ มันขึ้นไข่นกกระทาแล้วก็แต่งออกครับพี่น้อง นี่แหละเป็นทุเรียนดินหินครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังขึ้นเกล็ดครับพี่น้อง นี่กำลังขึ้นเกล็ดเขียวครับ นี่ ทุเรียนดินหินครับ นี่ครับ กิ่งนี่ตอนนี้ก็มีอยู่ห้าครับ แต่ว่าสิเอาหน่วยหนึ่งครับ อีก 4-5 มื้อมันลูกได้บิดงอกับบิดออกครับ เอาไว้ลูกทรงงามๆครับ แต่งเร็วครับ สูตรเกษตรทฤษฎีใหม่นี่บ่ได้แต่งช้าครับ แต่งเร็วขึ้นเร็วครับ เอาไว้หลายกับบิดเบี้ยวครับพี่น้อง บ่ได้อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนานเลยนะครับ หลังบ้าน ต้นนั้นกำลังเป็นดอกครับ นะ ต้นนั้นใหญ่กว่าหมู่ แต่ว่าต้นมันบ่สมบูรณ์นะครับพี่น้องนะ โคนเหง้าเพิ่นเป็นตั้งแต่โคนเหง้าขึ้นมานะครับ กิ่วๆ แล้วก็บ่ค่อยสมบูรณ์ครับ กำลังมีดอก กำลังสิบานครับ ต้นนั้นเป้าหมายกันสองสามหน่วยครับ ปีนี้มันดูแลบ่ได้ ไรแดงเข้าครับ กำลังมาคุ้มใบหลายรอบนี่ครับ มันบ่ได้คุ้มต่อเนื่องครับ มันอยู่หลังบ้าน นานๆทีได้พ่นยานะครับพี่น้อง ก็เลยบ่เต็มที่ปานใดครับพี่น้องครับ นี่คือจังซี่ ทุเรียนดินลูกรังครับพี่น้อง มันก็สิขึ้นเกล็ดนี่ครับ ฉีดทั่วนี่ฉีดแคลเซียมโบรอนครับ อาทิตย์หนึ่งสองเทื่อกับอะมิโนครับ นี่แหละ ทุเรียนดินหินกะเฮาก็ปรับใส่เอาครับ ได้คือกันครับ ปัจจัยหลักก็คือน้ำครับ ให้น้อยหลายก็ผิดครับ ต้องให้คอยปรับขึ้นครับ ส่วนรุ่นนี้ให้ 15 นาทีครับ 15 นาทีคู่มื้อ อีกจัก 10 มื้อก็จั่งเพิ่มเป็น 20 ครับ คอยปรับไปเรื่อยๆครับ จนกว่ามันสิใหญ่ครับ ปรับใส่น้ำเอาครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็มาอัปเดตทุเรียนหลังบ้านครับ ให้เบิ่งสั้นๆครับ เพราะว่าต้นนั้นก็มีลูกใหญ่แหละครับ หน่วยหนึ่งครับ ถ้ามันอยู่ต้นนั้นบ่ อยู่ลูกหนึ่งหรือสองลูกก็พอแฮงเลยครับต้นนี้ นี่ครับ บ่ต้องว่าเป้าหมายคือหลายลูก นี่ครับ เกิดมันอยู่หั่นมันมีสี่กิ่งกับสี่ลูกก็โพดแล้วครับ ถือว่าหลายละ ต้นนี้ก็บ่ใหญ่นำครับพี่น้อง สิโทรมบ่โทรมมันอยู่เฮาปรับปรุงครับ ใส่บำรุง ถ้าเพลี้ยจักจั่นเข้า เพลี้ยไฟไรแดงเข้า โทรมครับ ทุเรียนบ่มีใบนะ โทรมแท้ ถ้าเฮารักษาใบได้ต่อเนื่อง เพลี้ยไฟ เพลี้ยจักจั่น ไรแดงนี่ ทุเรียนบ่โทรมดอกครับ เพราะว่ามีใบบำรุงต้นเรื่อยๆครับ ถ้าใบเฮาบ่พร้อมนี่ยากครับพี่น้อง เห็นบ่ จังซี่ก็กิ่งนี่ก็สิหน่วยหนึ่งครับ ก็พอแล้วครับ คลิปนี้ก็สิขอจบไปส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ